รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะเรื่องการเกษตร ต้องทำให้รู้ ต้องดูให้เป็น และนี่คือ เกษตรไทยไอดอล สวัสดีครับ พบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับ วันธรรมดาเขาคือพนักงานออฟฟิศส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาคือเกษตรกร เพราะมีเวลาว่างแค่สองวันต่อสัปดาห์ เขาเลยต้องคิดทำและวางระบบให้ดีให้ง่าย เพื่อให้คนที่บ้านจัดการต่อได้ในช่วงที่เขาไปทำงาน อยากรู้ว่าเป็นยังไง วันนี้มาอยู่ที่สวนฉันเกษตรพอใจก็ตามเข้าไปดูกันเลยครับ อุ้ย
ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับถ้าเกิดจะมาออกมาทำเนี่ย เราก็จะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับวางระบบไว้ที่มันสามารถเราดูแลเฉพาะวันหยุดได้แล้วก็ให้คนที่อยู่ที่บ้านนะครับสามารถดูแลได้ด้วยก็อย่าเพิ่งลาออกนะครับก็ให้ลองลองสักระยะหนึ่งก่อนว่ามันคุ้มกับเงินเดือนที่เราเสียไปหรือเปล่านะครับถ้าเกิดคุ้มเนี่ยถึงถึงค่อยลาออกมามาทำอย่างเต็มตัว
ดนัย ค้าเข็มหรือเขียวใช้เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทำการเกษตรได้สามปีแล้วล่ะครับโดยเขาใช้พื้นที่สองงานทำสวนมะนาวและอีกสองงานทำฟาร์มนกกระทาซึ่งก็เป็นอาชีพที่เขาทำได้ตรงกับความต้องการของตลาดด้วยล่ะครับ
จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงของผมก็คือพี่ข้างๆบ้านเขาเลี้ยงกัน
เออ
ผมก็รับซื้อไข่ ไปขายให้ที่ออฟฟิศนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเขาสั่งหลายพันฟองมาก
ครับ
ทีเนี้ยถ้าเกิดเราเลี้ยงเองเนี่ยกำไรเราจะฟันเต็มๆเลยผมก็เลยมาลองเลี้ยงเองเรียนรู้ลองผิดลองถูก
ฮะ อยู่ประมาณสัก
หนึ่งปีตอนนี้ได้หนึ่งปีแล้ว ครั้งแรกที่ผมไปซื้อเขามาสี่ร้อยตัว
ตัวเท่าไหร่ตอนนั้น
ตัวละยี่สิบห้าบาทเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ผมตั้งต้นนะครับทีนี้ออเดอร์ลูกค้ามาถล่มทลาย
ฮะ เออ
เยอะมากต่อวันผลิตให้ไม่ทันผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องขยายแล้วขยายโรงเรือนนะครับก็เลยว่าต้องเพาะเองจะได้ลดประหยัดต้นทุนต่างๆ
เออ อ๋อ ก่อนจะรุ่งและพุ่งมาที่การเลี้ยงนกกระทาอย่างทุกวันนี้เส้นทางชีวิตเกษตรกรวันหยุดของเขียวน่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะครับ
ผมทำเกษตรมาสามปี
เออ
เริ่มต้นก็คือเราเป็นพนักงานประจำครับเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์เราก็อึดอัดเราก็เหนื่อยเรามาหาทำอะไรหน่อยหนึ่งผมก็เลยเริ่มจากปลูกขาเหลืองรับซื้อนะครับขายพันธุ์ต่างๆทำทั้งระบบ
อ่าฮะ ขาเหลืองนี่เอาวันหยุดไปทำ
เอาวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ทำงานที่ไหนตอนนั้น
ทำงานที่อมตะนครครับ
แล้วบ้านก็อยู่โคราชอยู่จักราชเนี่ยนะ
ครับก็ไปกลับทุกอาทิตย์แหละครับ
เอาแล้วไงถึงเปลี่ยนฮะ
พอทำปุ๊บถึงช่วงหนึ่งเนี่ยมันมันเกินกำลังเราเราไม่มีความสุขกับมันละเราอินดี้ครับทำอะไรเราเราเราต้องมีความสุขก็เลยหันมาปลูกมะนาวปลูกเสร็จเฮ้ยเราก็รู้สูตรรู้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
ทีเนี้ยเราก็ไปรับเหมาให้ด้วยสำหรับคนที่อยากเริ่มทำสวนมะนาวใครที่ทำไม่เป็นอะไรเงี้ยผมก็เริ่มให้ทุกอย่าง
เออ เออ เริ่มยังไงหมายถึงมีที่ดินเปล่าๆปั๊บ
มีแค่ที่ดินเปล่าๆเลยไม่ต้องทำอะไรผมไปเนรมิตให้ทุกอย่าง
แล้ว มะนาวยังทำอยู่
ทำอยู่ครับ
เลี้ยงนกก็เลี้ยง
เลี้ยงครับ
ก็ยังไปกลับเหมือนเดิมไหม
ไปขับทุกเสาร์อาทิตย์ทุกวันหยุดยิ่งยิ่งวันหยุดยาวผมยิ่ง
เฮ้ย
happy อย่างเช่นเย็นวันศุกร์เนี่ย
เออ
ตกเย็นละมันเป็นอะไรเหมือนอะดรีนาลีนมันหลั่งนะครับอยากให้กลับบ้านอะไรเงี้ยอยากกลับบ้านแล้วครับ
อ่าฮะ แม่ไปดูกันครับว่าฟาร์มแห่งความสุขที่ดึงดูดให้เคียวกลับบ้านมามันเป็นยังไง เริ่มต้นที่โรงเลี้ยงนกกระทาจำนวน หนึ่งพัน ตัวที่ให้ผลผลิตทุกวันซึ่งเคียวเขาก็จะให้นกกระทาตัวเมียอยู่กันแบบคอนโดสามชั้นแต่ละชั้นก็จะอยู่กันเป็นกรงกรงละสี่สิบตัวละครับ อือหือทั้งหมดเนี่ยที่มือ หนึ่งพัน ตัวนี่คือตรงนี้เลย
ใช่ครับตรงนี้เลย
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นกรงที่มีทั้งตัวผู้และตัวเมียอยู่ด้วยกันเพื่อจะได้มีไข่เชื้อเอาไปขยายพันธุ์ต่อนั่นเองล่ะครับตัวผู้ตัวเมียเลี้ยงกรงไหนฮะ
เนี่ยกรงนี้ครับเนี่ยเป็นโซนเนี้ยทั้งหมดเลย
ก็คือตั้งแต่ตรงเนี้ย
ใช่
อัตราส่วน
อันนี้สองต่อหนึ่งเชื้อจะได้แรงๆหน่อย
<laughs> นั่นหมายความว่าไข่ที่ออกมาจากตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันมีเชื้อ
มีเชื้อ
ส่วนไข่ที่อยู่ตั้งแต่ตรงนี้ไปตัวเมียล้วนไม่มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อ
เอาแล้วเวลาเก็บขายคือเก็บแค่ตรงนี้เหรอ
ก็เก็บขายเก็บแค่ตรงนี้ครับแต่ตรงนี้ก็ขายเหมือนกันเราขายเป็นไข่เชื้ออีกราคาหนึ่ง
เราจะต้องเก็บเนี่ย เก็บไข่เนี่ยต้องเก็บตัวไหนครับ
เก็บหมดเลยก็ได้ถ้าจะเก็บ
มาเก็บไข่เอาตะกร้าก่อน หน้าที่ของผมนี่ง่ายๆเลยฮะก็คือเก็บไข่ที่มีเชื้อ <laughs> ไม่มีเชื้อไม่เก็บจ้า ส่วนเคียวก็เก็บไข่ที่ไม่มีเชื้อหรือที่เรียกว่าไข่ลม ไข่นี่คุณขายไง
ไข่ขายผมขายปีกเนี่ยฟองละหนึ่งบาท
ครับ
ขายส่งเนี่ยฟองละแปดสิบสตางค์
แล้ววิธีการขายขายไง
เราจะมีลูกค้าประจำของเราอยู่แล้วประมาณเป็นสิบรายครับ
ฮะ
ในโคราชทั้งต่างจังหวัดผมจะส่งไข่ให้ลูกค้าทุกวันพุธกับวันเสาร์รอบรอบหนึ่งก็คือไปส่งทีละ สี่พัน ฟอง ห้าพัน ฟองประมาณนั้น
อยู่ได้นานไหมฮะ
ประมาณสิบวันได้ครับ
ในอุณหภูมิปกติ
ปกติครับวางไว้ปกติประมาณสิบวัน
ถ้าแช่ตู้เย็น
โอ้เป็นเดือนนะครับ
ส่วนไข่ที่มีเชื้อเคียวจะเอาเข้าตู้ฟักที่ข้างในมีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสเป็นเวลา สิบหก วัน และช่วง สิบสี่ วันแรกก็จะต้องมาพลิกกลับไข่ทุกวันพอเข้าวันที่สามจะเริ่มมาส่องดูว่าเชื้อเดินหรือเปล่า และเมื่อนกกระทาออกจากไข่มาเรียบร้อยก็จะนำมาเลี้ยงต่อที่โรงอนุบาลนกแห่งนี้ล่ะครับ <laughs> โรงอนุบาลนกเฮ้ยโอ้โห
มันเป็นโรงอนุบาลนกก็คือผมเพาะพันธุ์เองครับ
ไอโรงนี้เดิมเขาทำอะไรทำไมมันเป็นบล็อกบล็อกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นโรงเลี้ยงจิ้งหรีดเก่า
นี่มันตู้เย็นปะเนี่ย
ใช่ครับตู้เย็นเรา modify ครับใช้ต้นทุนต่ำใช้ตู้เย็นมาฟัก
อุณหภูมิเท่ากันอยู่ที่
สามสิบเจ็ดจุดห้า
นี่ต่อไปคุณรับซื้อของเก่าได้เลยฮะ
ได้ได้
ใครมีตู้เย็นเก่าไมโครเวฟเก่ารับซื้อนะครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ยินดีครับยินดี
แม่เป็นคนที่รู้จักนำของเก่ามาใช้ประโยชน์ได้จริงๆฟักมาออกแล้วก็จะกลายเป็น อันนี้ป่ะครับ
ใช่เป็นนกแรกเกิดครับ
อยู่และเกิดนานไหมฮะ
ผมให้อยู่ในตรงนี้กกไฟห้าวันจนออกประมาณออกขนมาหน่อยนึงครับผมก็ย้ายย้ายมาอยู่ตรงนี้
เอาให้หมด ตรงนี้ก็จะเป็นลูกนกที่บอกอายุสิบวัน
ใช่ครับจะเลี้ยงสิบถึงสิบห้าวัน
เสร็จแล้วก็จะย้ายเขาเนี่ย
มาไว้ตรงนี้อีก
มาไว้ตรงนี้
อีกสิบห้าวันเป็นอายุสามสิบวัน
พอสามสิบวันแล้วไงต่อ
ก็จะย้ายอีกครับย้ายมาไว้เนี่ยครับไว้ตรงนี้เลย
ก็กลายเป็น หนุ่มสาวเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้ไอตอนที่คุณจะแยกความเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาดูยังไงครับเพราะว่าลายมันก็ดูเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน
มีเทคนิคดูเดี๋ยวผมหยิบให้ดู ทายดูก่อนครับอันไหนตัวผู้ไหนตัวเมีย
ส่วนมากสัตว์เนี่ยตัวผู้นี่เขาจะเข้มๆสวยกว่าตัวเมียฮะ ผมในความรู้สึกผมตัวนี้สวยกว่าตัวนี้นี่เป็นตัวผู้
ผิดครับ
<laughs> ตัวนี้ตัวเมียเหรอ
ตัวนี้ตัวเมียครับ
เอ้ยนี่ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้อันดูตัวผู้ก่อนตัวผู้เนี้ยลักษณะภายนอกคอเขาจะเป็นสีแดงๆ เขาจะไม่มีจุดตัวเมียดูสังเกตดู
เออเขาบอกผมเห็นมีจุดไง
อ่าจะมีจุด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 แล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งครับตัวผู้เนี่ย
อ๋อ เออ
มันก็จะมีกระเปาะน้ำเชื้ออยู่ที่ก้นถ้าบีบดูเนี่ย มีมีฟองออกมาเนี่ยตัวผู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
และจากนี้ชีวิตเขาจะไปยังไงต่อฮะ
ก็เลี้ยงจนครบสี่สิบห้าวันเอาขึ้นกรงได้เลยครับพร้อมผลิตไข่
ครับ นกนี่เราขายกันยังไง
นกเนี่ยผมก็จะขายราคาที่แล้วแต่จำนวนลูกค้าจะสั่งก็เริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบห้าบาท
อันนี้คือตัวสี่สิบห้าวันแล้ว
อ่าใช่พร้อมไข่ครับ
จะขายแต่ไซส์นี้
คือผมจะพยายามไม่ขายนกที่มันตัวเล็กๆคือเขาเอาไปเลี้ยงเขาเลี้ยงไม่เป็นครับไปก็ตายสงสารเขา
เออ ฮะ และอย่างพ่อพันธุ์นะ
ถ้าเกิดขายส่งเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยขายตัวละสิบห้าบาท
เขาจะไข่จนถึงอายุประมาณสักกี่ปีฮะ
อ่าเต็มที่ที่คุ้มค่าอาหารนะครับประมาณหนึ่งปีถ้าเกิดปล่อยกันนะจำนวนไข่มันลดลงแล้วครับ
ฮะ พอไม่ไข่แล้วทำยังไงฮะ
ไม่ไข่ก็ขายเป็นนกเนื้อ
ตัวละ
ตัวละสามตัวห้าสิบบาท
อาหารเนี่ยต้องให้ยังไง
ผมใช้อาหารสำเร็จรูป
ครับ
ก็ให้อาหารวันละสองมื้อนะครับที่มีแปดโมงเช้าแล้วก็ห้าโมงเย็นนะครับ
หนึ่งพันตัวเนี่ยถ้าตกต่อเดือนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่
ถ้าเกิดเลี้ยงแค่ไข่ธรรมดาประมาณเกือบ สองหมื่น บาท
ถ้าขายตัวด้วย
ถ้าขายตัวด้วยก็ประมาณเกือบสาม สามหมื่นประมาณ สามหมื่น บาท
มูลนกที่ถ่ายถ่ายออกมาคุณเอาไปทำอะไรต่อฮะ
ก็เก็บมูลนกใช่ไหมครับทีเนี้ยสังเกตว่ามันมีแมลงวันที่
อ่า
มาไข่ไว้ผมก็เลยเอาไปหมักนะครับให้ไก่บ้านที่ผมเลี้ยงไว้ครับมันก็จะเป็นหนอนออกมาไก่ก็จะลงมากินเลยเป็นบุฟเฟ่เลยครับอร่อยเลยทีเนี้ย
อ่า เออ เป็นอาหารหลักของไก่เลยไหม
เป็นอาหารหลักเลยครับโดยโดยที่ผมไม่ไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงไก่เนี่ย
เป็นการจัดการที่ work มากๆไหนๆก็มาเป็นลูกมือเขียวทั้งทีงานนี้ก็คงจะเลี่ยงไม่ได้งั้นก็ไปเก็บมูลนกกระทากันเลยดีกว่าครับ เนี่ยทั้งหมดเลย อ๋อไปฮึบสู้ จะบอกว่าหลุมเนี้ยมันเจ๋งมากนะ เป็นหลุมที่เราจะเอาขี้นกกระทาเนี่ยนะฮะ มาใส่ไว้ ใส่เข้าไป ปิดบ่อไว้สามวันไข่แมลงวันก็จะฟักเป็นหนอนจากนั้นก็เปิดฝาบ่อไก่เขาก็จะลงไปกินหนอนในบ่อสบายๆอย่างนี้เลยล่ะครับอ้าวเต็มที่เลย เมื่อไก่กินหนอนหมดแล้วก็จะเอามูลนกกระทามาตากแดดพอแห้งก็บรรจุใส่ถุงขายถุงละหนึ่งร้อยบาท นอกจากนี้ขี้เหล็กที่ปลูกไว้เป็นรั้วก็ยังเก็บขายได้ทุกวันวันละสองร้อยห้าสิบบาทกันเลยทีเดียว สามปีกับชีวิตการเกษตร
ครับ
ตอนนี้ มันตอบโจทย์อะไรชีวิตคุณไหม
ผมว่าผมผมเจอความสุขที่ผมต้องการแล้ว
เออ
มันคือการทำเกษตร ผมว่ามันมันมันทั้งอิสระทั้งเราเป็นนายตัวเอง ความคิดของเรามันริเริ่มอะไรได้หมดเลยทุกอย่างนะครับมันมันมันมีความสุขมากในการทำเกษตรครั้งนี้
ฮะ แล้วจะขยายอีกไหม
จริงๆก็อยากขยายแค่ว่าตามกำลังที่เราสามารถดูแลที่เรามีความสุขนะครับถ้าเกิดเกินกว่านั้นเราอาจจะเป็นเหมือนขาเหลืองก็ได้
อืมอืม เออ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 
ที่เราเหนื่อยแล้วเราอาจจะทิ้งไปนะครับเราทำแค่ว่าเรามีความสุขเท่านั้นเองรายได้ขนาดนี้ผมว่าผมอยู่ได้ครับอยู่ได้เพียงพอแล้วที่จะเลี้ยงดูครอบครัว
เออ เออ ด้วยใจรักการเกษตร จัดสรรเวลาและจัดการระบบภายในสวนและฟาร์มได้อย่างลงตัวทำให้เคียวและครอบครัว สร้างความสุขบนวิถีเกษตรได้อย่างที่เขาต้องการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภูมิใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าดนัย ค้าเข็ม คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะคร
รับไปเลยัครับป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ
บ